เขียนเลขอะไรไปมั่วๆเลยป่ะ
เออเขียนไปว่ามันมันมันสวยแค่ไหนอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทอมไปประชุมที่นู่น พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าอะไรเนี่ย
เปลี่ยนจากพระเอกเป็นนักร้อง
พี่เบนพี่เบน เขาให้มาทำงานนะคะ
โอ้ซ้อม acting
<laughs> งงไปหมด
ไม่ก็รอแต่งหน้ากันไง
อ่า
ผู้กำกับดื้อค่ะเป็นโรคลำไส้ ทีมงานบอกว่าอยู่กองกินอะไรนะพี่ติ้ง
กินเป๊ปซี่
กินเป๊ปซี่ห้ามกินใช่ไหมพี่ตุ๊กกินไหมนะ
กินเป๊ปซี่
ไม่ได้ไม่ได้เขากินเขาเป็นลำไส้อะไรลำไส้ลำไส้อักเสบต้องกินของอ่อนๆงวดหน้าเนี่ยเพื่อนเอาวิตามินของที่มีคุณค่าการใช้ชีวิตมาให้
ดูเป็นแม่พระเนาะ
ไม่ใช่เป็นห่วงกลัวละครไม่จบ
ดูนะ
เออ
แต่ว่าละครไม่จบ